อำนาจเจริญพี่น้องชนบท ถนนแปลนเอิดเติดพี่น้องเออเศรษฐกิจดีแฮงเลยรถบ่มีแล่นนำทางเลยพี่น้อง น้ำมันก็แพงแพงข้าวของก็แพงรัฐบาล จะคิดอิหยังอยู่รัฐบาล ซื้อเลขก็บ่ถูกเฮ้ย เออนี่ทางเฮ็ดใหม่เนี่ยดำปื้อเลยพี่น้องเนี่ย มันนอกเข้าเนี่ยเนาะทางดีแห้งเลยเนี่ย เบิ่งเอาเลยนี่ เสาไฟฟ้าก็ย่างสูงเลยเนี่ย มันนอกชนบทติดลาวเลยพี่น้องเนี่ยข้ามบกไปก็เป็นลาวเลย ประเทศไทยมันธรรมดาเลยเนี่ย บรรยากาศหมู่บ้านชนบทพี่น้อง มาเบิ่งกันบ้านชนบทชนบทพี่น้องเลย ของแท้เลยพี่น้องเนี่ยเออเนี่ยชนบทของภาคอีสานบ้านเรา มีโรงเรียน มีป้ายหมู่บ้านนั่นพี่น้องโอ้ยนี่เห็นบ่เนี่ยทางแดงนี่คือสัญลักษณ์ของชนบทเลยพี่น้อง เออมีดินแดงเลยพี่น้อง มอไซค์กับตัวนี้ล้อแดงไง ของแท้เลยเนี่ยอยู่กันแบบสบายสบายอ่ะ <laughs> ชนบทของแท้พี่น้อง เออนี่ คนหนุ่มคนสาวเขาอยู่เมือง คนเฒ่าอยู่ชนบทเฝ้าที่ให้ที่หน้าไปให้ ป่าไม้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ อากาศเย็นจ่อยๆโอ้รถก็หลายจอดเลย เหยียบมอไซค์ไง ไปเลยเนี่ย แต่เพื่อนแห้งเลย
มันหนัก
ถนนก็รกลื่นให้กกไม้กบทงทบทบเลยเนี่ย กกไม้ ดอกม่วงปลาใช่หรอโอ้ยไม้ ร่มรื่นเย็นสบายเลยขี่รถบ่ฮ้อนเลยพี่น้องเนี่ยขี่มอไซค์ก็บ่ตายตากแดดพี่น้อง ต้นไม้มันหลายแห่งเลยเนี่ยอุดมสมบูรณ์เนี่ย ขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็มาเย็นจ่อยๆพี่น้องเนี่ยเอ้ย นี่ไหนเนี่ยมันชนบทชนบท คนในเมืองบ่พอแบบนี้ดอก ต้องคนชนบทเท่านั้นพี่น้องเนี่ย บรรยากาศที่สวยงามป่ามัน ป่าอ้อย นี่คือผลผลิตของภาคชนบทมีมันมีอ้อย นี่ หน้าเขาแม่นอ้อยเออ งามแน่เลยเราเนี่ย ตรงปลาเนี่ยเป็นเมืองกันไปแล้วมาสร้างบ้านอะไรยังกันเต็มไปแล้ว บรรยากาศคือเก่าจาก สามสิบสี่สิบปีที่แล้วมา <laughs> ร่มรื่นแห้งกระดอกเนี่ยครับว่าร่มรื่น ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง ในเมืองหายากเลยนะ ตรงใน ในวัดมีแบบนี้พี่น้อง <laughs> แต่ไม่ในเมืองอะตรงในวัด ในสถานที่ราชการอาจจะมี แต่วันนอกนี่มีคู่มองแบบนี้จะมีคู่มอง ต้นก็ย่อมก็มีดอกก็ย่อมเต็มสระเลยเนี่ย ชนบทชนบท คันคันล่มเขาจะว่าคิดแพงบ่ อืม เอ๊ะคืออะไร
เปิดลำโพงสิ
จ้ากูย่าเด้
แม่คุยแม่กินเขาแล้วบ่
ฮอดบ้านแล้วแม่เอ๊ะคือลงรถแล้ว
โอ้ยมันทันหอดเขียนที่หน้าจะโตเลย
ฮอดบ้านแล้วเนี่ย
จ้าจ้าเอาเอาเอา ขอไทยหอดบ้านดีเลยล่ะ
ไหน
กูย่านี่นะ
ทำไมมีแต่คนย้ายบ้าน
ไม่ได้ย้ายบ้านเขาไป ขายของ
ไปหายายเลยกอดยายเลยเด้อ
เออ
<laughs>
โอ้ยมันมาอยู่บ่บ่ร้องเกียร์หรอ น้ำน้ำแล้วก็กินหรอ เอา
ฟังไม่ออก
ไปว่า
ฟังไม่ออก
เนี่ยเรากันเพื่อนตัวยังไง เวลาเขา ไปเลือกร้องเพื่อนอ่ะ ห่วย นั่งโดนไปแก่เขาโดนกลุ่มเขาติด
โอ้รถเกี่ยวข้าวนี่
อ๋อยายเหรอว่ายายเป็นยังไงยายอ้วนบ่
พอเห็นเราอยู่เพราะเขาก็จะเลี้ยวเข้าไป
โอ้ย
เออเออ
พ่อก็ไม่ดูรถเลย
ไปกอดยายด้วยเด้อ หอมยายด้วย
วันนี้จะว่าจะจะพี่เดียมมันสิวะ
อยู่หันเบิดอยู่แล้วก็ไปหน้าก็มี
มีรถสวนไหม
ไปเกี่ยวเข่าเนี่ย เกี่ยวมือ บริจาคบ่ เฮ้ยคือบ่คือเก่าเฮ้ย
หายายจ้า
นั่นลงไหนเลย อยู่แน่นะ
เอ้า อาหารบ้านๆอาหารกินอยู่เรือนอยู่ซ่านกินจั่งใดก็แซ่บ กินป่นนี่กินป่นก็แซ่บ ตำบักแตงก็แซ่บ
ซอยจุกระแซ่บ
ซอยจุอยู่ไสก็แซ่บ
แบบน้องเสียงมา บรรยากาศรถแห่พี่น้อง <laughs> รถแห่บ้านนอกเข้า บรรยากาศรถแห่พี่น้อง
แม่นเจ้า สิมีลมตี ก็ได้พี่ แต่พูดได้ใด สวดทรง องค์เอกเปยอาลังการสร้างคักอีหลี สนองวาสนาของอายแต่นาได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่นอสานี้สิได้บาฮี หากบอกบ่ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาเย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีเมืองสา รักพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตา ชีพลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ รักคนดี รักเธอเข้าแล้วนั้นไม่ยอดยาเย็น หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง รักพี่หน่อยน้องคิดเสียเบา